สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้นะคะ เรามาพบกับคุณครูนะคะ ในรายวิชาภาษาจีนนั่นเอง วันนี้นะคะ คุณครูก็จะพานักเรียนนะคะ มาเรียนรู้เรื่องเขตการปกครองของประเทศจีนนั่นเองค่ะ ประเทศจีนเนี่ยมีเขตการปกครองที่ลึกลับซับซ้อนมาก ถ้าจะเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวครูก็จะมาอธิบายคร่าวๆให้นักเรียนได้เข้าใจกันนะคะ ก่อนที่เราจะมาเริ่มเรียนกันในวันนี้นะคะ ครูก็จะมีคำถามเล็กๆ น้อยๆนะคะ เป็นเกร็ดความรู้ที่จะสามารถทดสอบนักเรียนได้ว่านักเรียนเนี่ยมีความเข้าใจเกี่ยวกับประเทศจีนมากน้อยเพียงใดนะคะ ครูก็นะคะก็จะมีคำถามมาถามนักเรียนจำนวน 3 ข้อด้วยกันเดี๋ยวเราอะไปลองทำแบบทดสอบก่อนเรียนกันก่อนเลยนะคะ ไปเลย
1. ลักษณะทางกายภาพของประเทศจีนคล้ายกับรูปร่างของสัตว์ชนิดใด คำตอบก็คือไก่ค่ะ เพราะว่าประเทศจีนนะคะมีรูปร่างคล้ายไก่ มีส่วนหัวนะคะ ส่วนหาง และส่วนท้องค่ะ ข้อ 2 เมืองหลวงของประเทศจีนมีชื่อว่าอะไร คำตอบก็คือปักกิ่งค่ะ 3. ประเทศจีนมีพื้นที่ที่ใหญ่เป็นอันดับที่เท่าไหร่ของโลก ตอบอันดับที่ 4 ของโลกค่ะ
เฮ้ เป็นไงกันบ้างคะ เก่งมาก ใครที่ทำได้คะแนนเต็มครูขอชื่นชมนะคะ เก่งมาก ส่วนใครนะคะที่อาจจะตอบได้บ้างไม่ได้บ้างครูก็เป็นกำลังใจให้ต่อไปนะคะ เก่งมากแล้วเรามาตั้งใจนะคะ แล้วก็พยายามไปพร้อมกับคุณครูเนาะ เราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะ ประเทศจีนนะคะ เป็นประเทศที่มีประชากรมากที่สุดในโลก แต่ประเทศจีนใหญ่เป็นอันดับที่ 4 รองลงมาจากรัสเซีย แคนาดา สหรัฐอเมริกาค่ะ แล้วต่อมาก็จะเป็นประเทศจีนค่ะ นักเรียนคงจะสงสัยกันใช่ไหมคะว่าประเทศจีนที่มีขนาดใหญ่ขนาดนี้เนี่ย มีกี่มณฑลกันอ้าวแล้วปักกิ่งอยู่ที่ไหนล่ะ ไต้หวันล่ะคะ ไต้หวัน เป็นเขตปกครองของประเทศจีนหรือเปล่าแล้ววันนี้เดี๋ยวคุณครูก็จะพานักเรียนนะคะ มาศึกษาเรื่องนี้กัน
โดยประเทศจีนจะมีทั้งหมด 23 มณฑลนะคะ รวมไต้หวันด้วย 5 เขตปกครองตนเองที่มีชนชาวกลุ่มน้อยอาศัยอยู่ค่ะ 2 เขตบริหารพิเศษ ซึ่งเคยตกเป็นอาณานิคมของชาติตะวันตกค่ะ และ 4 เทศบาลนครค่ะ
หยุดกันก่อนนะคะนักเรียน นักเรียนคงจะสงสัยกันแล้วใช่ไหมคะว่า ทำไมประเทศจีนถึงแบ่งออกเป็นส่วนเป็นส่วนแบบนี้นะคะ ความจริงแล้วเนี่ยเขตการปกครองของประเทศจีนนะคะ หรือว่าสาธารณรัฐประชาชนจีนเนี่ยได้แบ่งออกเป็น 34 เขตการปกครองนั่นเองค่ะ แล้ว 34 เขตการปกครองนั้นก็จะแบ่งย่อยเป็นเขตที่ครูได้กล่าวขึ้นมาข้างต้นนะคะ และวันนี้นะคะคุณครูก็จะพาทุกคนมารู้จักกับเขตการปกครองของประเทศจีนนะคะ หวังว่าทุกคนจะเข้าใจและรักประเทศจีนไปอีกนานเลยนะคะ งั้นเราไปเริ่มที่ 23 มณฑลกันเลยค่ะ
ประเทศจีนนะคะจะประกอบด้วย 23 มณฑลนะคะ และคนจีนนะคะจะอ่านคำว่ามณฑลว่าเฉิงนะคะ มณฑลแรกนะคะอยู่เหนือสุด คือมณฑลเหอเป่ย เมืองเอกฉือเจียจ้วง อยู่เหนือกรุงปักกิ่ง เหนือแม่น้ำหวงเหอ และเป็นที่ที่คนนิยมไปดูกำแพงเมืองจีนมากที่สุดค่ะ 2. ชานซี เมืองเอก ท่าหยวน มณฑลแห่งประวัติศาสตร์เมืองโบราณ เมืองหยินเหยา 3. เหลียวหนิง เมืองเอก เฉินหยาง เป็นเมืองท่าที่สำคัญของประเทศจีน 4. จีหลิน เมืองเอก ฉางชุน เป็นเมืองที่ติดเกาหลีเหนือ คนชอบไปเล่นสกี 5. เฮยหลงเจียง เมืองเอก ฮาร์บิน อยู่เหนือสุดของจีน ติดประเทศรัสเซีย จะมีเทศกาลน้ำแข็งทุกปี และเป็นมณฑลที่อากาศหนาวมาก 6. เจียงซู เมืองเอก หนานจิง เป็นเมืองหลวงเก่าในสมัยจีนโบราณ และเป็นเมืองแห่งการศึกษา มีมหาลัยชื่อดังหลายแห่ง และเป็นที่ตั้งสุสานของซุนยัตเซน 7. เจ้อเจียง เมืองเอก หังโจว เป็นเมืองแห่งอุตสาหกรรม มีทะเลสาบซีหู 8. อันฮุย เมืองเอก เหอเฝย มณฑลแห่งความเงียบสงบ 9. ฝูเจี้ยน เมืองเอก ฝูโจว เมืองแห่งความสุข เพราะคำว่าฝูในภาษาจีนแปลว่าความสุข 10. ไต้หวัน เมืองเอก ไทเป หรือไต้หวัน ที่ตั้งของตึกไทเป 101 และดังเรื่องชานมไข่มุก 11. เจียงซี เมืองเอก หนานชาง เป็นเมืองที่มีชื่อเสียงในการทำเครื่องเคลือบเครื่องไตรรงค์ 12. ชานตง เมืองเอก จีหนาน เป็นบ้านเกิดของขงจื๊อ และเป็นเมืองที่มีความงดงามมาก 13. เหอหนาน เมืองเอก เจิ้งโจว เป็นเมืองที่ตั้งเมืองโบราณลั่วหยาง มากกว่า 20 ราชวงศ์ที่ใช้ตั้งเมืองหลวงอยู่ที่ลั่วหยาง 14. หูเป่ย เมืองเอก หูหนาน หูแปลว่าทะเลสาบ หนานแปลว่าทางเหนือ จึงมีความหมายว่าเป็นมณฑลที่อยู่เหนือทะเลสาบต้งถิง 15. หูหนาน เมืองเอก ฉางชา เป็นมณฑลบ้านเกิดของเหมาเจ๋อตง 16. กวางตง หรือกวางตุ้ง เป็นมณฑลที่มีประชากรหนาแน่นมากที่สุดในประเทศจีน และเป็นมณฑลที่รวยที่สุดในประเทศจีน 17. ไหหนาน เมืองเอก ไหโข่ว เกาะไหหนาน เป็นมณฑลที่เล็กที่สุดในประเทศจีน และมีที่พักตากอากาศที่สำคัญคือซานย่า 18 ซื่อชวน เมืองเอก เฉิงตู ไปดูหมีแพนด้า ชื่อดังเรื่องอาหารมาก เช่นหม่าล่า 19 กุ้ยโจว เมืองเอก กุ้ยหยาง เป็นเมืองอารยธรรมโบราณของจีน 20 หยุนหนาน เมืองเอก คุนหมิง เป็นเมืองแห่งการท่องเที่ยว และมีอากาศคล้ายกับประเทศไทย สามารถปลูกผลไม้ได้ทุกฤดูกาล 21 ชานซี เมืองเอก ซีอัน เป็นเมืองหลวงเก่า เป็นเมืองที่ตั้งสุสานจิ๋นซีฮ่องเต้ 22 กานซู่ เมืองเอก หลานโจว ในอดีตเป็นเมืองการค้า เส้นทางสายไหม 23 ชิงไห่ เมืองเอก ฉีหมิง เป็นมณฑลที่มีความหนาแน่นของประชากรน้อยที่สุด และมีทะเลสาบฉิงไห่ 5 เขตปกครองตนเอง 1. เน่ยเหมิงกู่ หรือมองโกเลียใน เป็นพื้นที่ของชาวกลุ่มน้อยมองโกเลีย แต่ประชากรมากกว่า 80% เป็นชาวฮั่น และเป็นที่ตั้งสุสานของเจงกิสข่าน ทิเบต ซีจ้าง เมืองเอก ลาซา ใช้ภาษาทิเบตในการพูด และเป็นเขตที่อยู่ติดกับเทือกเขาหิมาลัย เขตปกครองตนเองที่ 3 กว่างซีจ้วงจู เป็นพื้นที่ของชนกลุ่มน้อยจ้วง ติดอยู่กับเวียดนามและใช้ภาษาจ้วง 4. หนิงเซี่ย หรือฮุยหนิงเซี่ย เป็นถิ่นอาศัยของชนกลุ่มน้อยฮุย 5. ซินเจียง หรือซินเจียงอุยกูร์ ใช้ภาษาอุยกูร์ในการพูด ชนชาตินี้นับถือศาสนาอิสลาม มาต่อกันที่ 2 เขตบริหารพิเศษเลยนะคะ 1. เซียงก่าง หรือว่าฮ่องกง ฮ่องกงเคยตกเป็นอาณานิคมของอังกฤษ เกาะฮ่องกงเป็นเมืองที่มีความหนาแน่น และมีขนาดเล็กมาก 2. อ้าวเหมิน หรือมาเก๊า เคยตกเป็นอาณานิคมของโปรตุเกส และยังถือว่าเป็นเมืองแห่งคาสิโน 4. เทศบาลนคร เทศบาลนครนะคะ หมายถึงเมืองที่มีขนาดใหญ่ และมีการปกครองเทียบเท่ากับ1มณฑล 1 นะคะ เมืองปักกิ่งหรือเป่ยจิง เป็นเมืองหลวงในปัจจุบันและมีสถานที่ท่องเที่ยวมากมาย 2. เทียนจิน เป็นเมืองแห่งการศึกษา 3. ช่างไห่หรือว่าเซี่ยงไฮ้ เป็นเมืองเศรษฐกิจอันดับหนึ่งของประเทศจีน และมีประชากรมากกว่า 30 ล้านคน และมีระบบไฟฟ้าที่ยาวที่สุดในโลก ฉงชิ่ง เป็นเมืองที่มีระบบเศรษฐกิจที่สำคัญของจีน ตั้งอยู่ติดกับแม่น้ำที่สำคัญของจีนด้วย
ค่ะ แล้วก็จบกันไปแล้วนะคะ กับเรื่อง การปกครองของประเทศจีนนะคะ แล้วคุณครูก็จะมาสรุปสั้นๆ ให้ฟังก็คือ การปกครองของประเทศจีนนะคะ มีหลากหลายรูปแบบและมีความลึกลับซับซ้อนมากเลย ก็จะทำให้นักเรียนสังเกตได้ว่า แต่ละมณฑลนะคะของประเทศจีนเนี่ยมีลักษณะเด่นนะคะที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ในแต่ละมณฑลนั้นๆนะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะขอชื่นชมนักเรียนนะคะ ที่มีความตั้งใจเรียน และก็ครูก็ขอให้นักเรียนนะคะ มีความมุ่งมั่นและขยันแบบนี้กันต่อไปนะคะ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนนะคะ ส่งข้อความมาหาคุณครูได้เลยนะคะ ก็คุณครูพร้อมตอบเสมอนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วก็ไว้เจอกันใหม่นะคะ ในคาบหน้า วันนี้ครูขอลาไปก่อนแล้วนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ